ร้อน มันไม่ขมเลย
กดติดตาม TopDrumzeed Channel
สวัสดีครับ ท็อปครับ TopDrumzeed Channel นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเข้าครัวทำเมนูพิเศษคือมะระยัดไส้นะครับ หรือว่าต้มจืดมะระยัดไส้นั่นเองนะครับ ช่วง covid แบบนี้เราต้องทำกับข้าวกินเอง Go!
มาทำต้มจืดมะระยัดไส้กันเถอะ หั่นมะระเป็นท่อนๆขนาดตามความต้องการ เอาไส้มะระออก แช่มะระในน้ำเกลือ 15 นาที สับกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆ นำหมูสับนำกระเทียมนำวุ้นเส้นมาผสมกัน ใส่รสดี ใส่พริกไทยดำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แช่เห็ดหอม นำหมูสับยัดใส่ในมะระ
เตรียมลงหม้อ
ใส่รากผักชีเพื่อความหอม ใส่เห็ดหอม
โอเค
ใส่คนอร์ลงไป ใส่ซอสซีอิ๊วขาว ใส่ผงชูรส ใส่น้ำลงไปให้ท่วมมะระ ปิดฝาแล้วเปิดเตาแก๊สไฟปานกลาง ต้มไว้ประมาณ1 ชั่วโมง
ได้เวลา1 ชั่วโมงครับ
ไปลองชิมกันเลย
มาครับ ได้เวลาชิมหลังจากเราทำมา1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ มาเด้อมาเด้อนี่คือ ต้มมะระ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่เห็นไหม น่ากินไหม ต้มมะระช่วง covid ชิมกัน ชิมอะไรกัน ชิมมะระ ก่อนเลย ไม่รู้ว่าขมหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ขม นะครับ ดูใกล้ๆโยนไหมจะโยนไหมชุบ มะระ กินกับข้าวสวย ขอชิมมะระก่อนนะ ว่ามันขมหรือเปล่ามะระ มันไม่ขมเลย มันไม่ขมเลย ภูมิใจมาก เอาใหม่ คำหนึ่งติดใจ อ่ะนี่ มะระ เห็นไหมเห็นไหมโฟกัสไหม อ่ะนี่นะครับ อร่อย รดน้ำหน่อย อร่อย กินกับข้าว มาดูเห็ด ร้อนนิดนึง อร่อย อร่อยครับท่านผู้ชม อร่อยมากๆมะระทำเองนะครับ ตุ๋นไว้1 ชั่วโมงกว่าๆแล้วกัน ไม่มีความขมเลย บอกเลย เหมือนร้านเลย บอกเลย นี่คือครั้งแรกของผมที่ทำเหมือนกัน ต้องขอบคุณเชฟไอสีด้วยนะครับ นี่ อ่ะ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งยั่วๆคำหนึ่ง ดูครับ โชว์ก่อน โชว์ก่อน หยดไหมนี่ หยดไหมนี่ นี่ ร้อน กินครึ่งหนึ่งก่อน กินเต็มไม่ได้มันร้อน นี่นะครับ ดู อร่อยนะ อร่อยอ่ะ อ่ะ มาละกินกับข้าว อร่อยมาก สรุปว่าไม่ขมเลย แล้วก็ คุ้มค่ากับการรอคอย 1 ชั่วโมงกว่าๆ กับการทำมะระครั้งนี้ไม่ยากเลยนะครับ ทุกคนน่าจะทำเป็นดูจากคลิปที่ผมทำแล้วเนี่ย ไม่ยากเลย ขนาดผมยังทำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้นะครับ หมายว่า ก็ เท่านี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อแล้วเดี๋ยว ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Top DrumZeed Channel ไว้ด้วยนะครับ ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye กินต่อกันเด้อ bye bye ครับ
เนี่ยเหรอ
ชิมเลย
เดี๋ยวนะ
เราไม่อร่อยอร่อย ทำได้ไงอ่ะ เก่งว่ะ เอ้าอร่อยจริง
อร่อยเฉย
<laughs> อร่อยจริงๆ ไปละ บ๊ายบาย